ย้อนไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อกี้อาจารย์พูดว่า พระแก้วมรกตก็นับเป็นว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของบ้านเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้จะมี อีกสิ่งหนึ่งแล้วกันใช้คำผมใช้คำว่าอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของ พระสยามเทวาธิราชอันเนี้ยถ้าเอามาเปรียบเทียบกันมีความต่างหรือความเหมือนอะไรกันครับอาจารย์
คนละแนวคิดคนละเรื่องเลยเพราะ
อ๋อ
พระแก้วมรกตนั้นถ้าจะเปรียบก็ผมต้องบอก เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเหมือนอย่างพระศรีสันเพชร
อ่าครับ
นั่นคือการสร้างพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองและการมีพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง
ครับ อืม
แต่ว่าพระสยามเทวาธิราชนั้นน่ะเป็นเทวรูป
เทวรูป
ไม่ใช่พระพุทธรูป
อ่า
เกิดขึ้นในตอนรัชกาลที่4เป็นพระเจ้าแผ่นดินซ้ำไป ห่างกันร่วมๆ100
อ๋อ
ปีเกือบ100 ปี
ครับ
นะครับ
อืม
เมื่อพระอยู่หัวรัชกาลที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วทรงพระราชปรารภว่าการที่บ้านเมืองตั้งมั่นมาได้ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัชกาลที่1ปัจจุบันรัชกาลของพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
เป็นเวลาเกือบ100 ปีแล้วเนี่ย
อืม
โดยไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายไม่ได้มีการตีชิงวิ่งราวราชสมบัติ
ครับ
ข้าศึกศัตรูมาจากทิศไหนก็พ่ายแพ้ไปทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม
น่าจะมีเทวดาองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เฝ้ารักษาถนอมบ้านเมืองอยู่
อื
ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้
ม
ผู้มีฝีมือหล่อหรือสร้างรูปเทวดา
ครับ
นี้ขึ้น
อ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นรูปเทวดายืนถือพระขรรค์อยู่
ืม อืม ครับ
หล่อด้วยทองคำขนาดไม่สูงนักนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นมาคนละแนวคนละทิศกันกับพระแก้วมรกตเลย
ครับ
ถ้าท่านจะกล่าวให้มันบอกพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง
ครับ
พระสยามเทวราชก็เป็นเทวรูปคู่บ้านคู่เมืองก็ได้เอาแต่อยากให้มันมีอะไรคล้ายกันสักหน่อยก็ได้สักประโยคนึงก็แล้วกันนะ
อา ครับครับ
แต่ว่ามาคนละทิศคนละทางคนละวัตถุประสงค์
อืม ครับ